ชวนดูดะ Short Cut Podcast เรื่องสั้นหลากแนว ฟังแล้วชวนลุ้น หลายครั้งที่เราได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เขาสูญเสียของที่เขารักไปอะเนาะแบบมันหายไปอะไรเงี้ยแล้วในที่สุดเนี่ยมันก็บังเอิญกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับปาฏิหาริย์นะ คือซึ่งเรื่องแบบนี้ฟังทีไรก็รู้สึกประทับใจทุกครั้งเลยแต่เรื่องราวในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าส่วนตัวมองว่ามันมีมุมที่มันก็สวยงามมากไปกว่าเรื่องราวของปาฏิหาริย์อยู่นิดหน่อยเหมือนกัน คือเรื่องนี้มันมีอยู่ว่า หญิงสาวคนหนึ่งเธอชื่อว่าเพ็กกี้แม็กซ์วีนนะอายุก็ราวๆประมาณ35ปี เธอก็เป็นชาวสวนที่เพิ่งแต่งงานมาได้ประมาณ2ปีนะสามีที่เป็นที่รักของเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าจอห์นก็เป็นชายที่น่ารักมากๆคนหนึ่ง เขาเนี่ยได้มอบแหวนทองคำที่เรียบๆเลยวงหนึ่ง แทนหัวใจของเขาเนี่ยให้เธอในวันที่ทั้งคู่เนี่ยได้แต่งงานกัน และเธอก็ใส่มันอยู่กับตัวตลอดเวลานะไม่เคยห่างไปไหนเลยไม่ลืมแม้แต่จะถอดทิ้งไว้ที่ใดเลยก็ตาม พวกเขาแล้วก็เธอเนี่ยก็มีบ้านเล็กๆนะน่ารักน่ารักอยู่ด้วยกัน2คนอยู่บนเกาะ ที่ชื่อว่าเบนเบคูราซึ่งเป็นเกาะอยู่ในสกอตแลนด์นะซึ่งก็เป็นเกาะที่เงียบสงบมากๆเกาะเล็กๆเงียบสงบแห่งหนึ่ง แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยขณะที่เธอก็ไปเก็บพวกหัวมันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยที่แปลงที่เธอทำอยู่ซึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆกับชายทะเลเนี่ยเธอก็เอาถุงมือเนี่ย ค่อยๆขุดถอนหัวมันขึ้นมาแล้วก็เก็บใส่ตะกร้านะก็เป็นวิธีเก็บปกติ จนกระทั่งพอใกล้ๆเสร็จเนี่ยทรายมันก็เลอะเต็มถุงมือของเธอไปละ เธอก็เลยต้องถอดถุงมือเนี่ยเอามาสะบัดทรายออกเพื่อให้มันสามารถทำงานได้อย่างคล่องตัวขึ้น แต่ไอ้ทุกทีที่เธอทำเนี่ยมันไม่เคยเกิดเหตุนี้มาก่อน และเธอก็ไม่รู้ตัวเลยด้วยว่าแหวนแต่งงานวงสำคัญของเธอเนี่ย ซึ่งจอห์นให้มาเนี่ยมันได้หลุดออกจากนิ้วของเธอตอนที่เธอถอดถุงมือแล้วก็สะบัดออกนั่นแหละแหวนมันก็กระดอนกระเด็นหายไป
อืม
ซึ่งกว่าเธอจะรู้ตัวเนี่ยก็คือกลับไปถึงบ้านละ พอเก็บข้าวเก็บของเสร็จมาดูอ้าวแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายหายไปแล้วเธอก็กระวนกระวายใจมากเลยนะเพ็กกี้ก็กลับไปหาแหวนทันที เธอก็มองไล่ไปเลยหาตั้งแต่บ้านเนี่ยย้อนกลับไปตามทางที่เธอเดินจำได้ครั้งสุดท้ายคือตอนที่เธอจะสวมถุงมือจะไปขุดหัวมันเนี่ยเธอยังจำได้ว่ามันยังมีแหวนอยู่ดังนั้นก็น่าจะอยู่ที่แปลงหัวมันเนี่ยจนถึงทางกลับบ้านนี่แหละอยู่ที่ใดที่หนึ่ง เธอก็เดินเรียงไล่เรียงไปตามทางถนนที่เธอเดินมาค่อยๆนึกว่าเธอไปแวะตรงไหนบ้างหยุดอยู่ตรงไหนบ้าง ค่อยๆมองหาไปเรื่อยๆ จากแปลงมันฝรั่งจนถึงบ้านเนี่ยเธอก็เริ่มร้อนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าเดินเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เจอสักทียิ่งไอ้ตรงแปลงหัวมันเนี่ยที่คิดว่าอาจจะเป็นจุดสำคัญที่เธอทำหลุดหายเนี่ย ยิ่งมองยิ่งหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักทีเพราะมันหายากมาก เธอก็เสียใจมากๆนะแต่ว่าที่เธอคิดว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยก็คือเธอไม่อยากเห็นจอห์นน่ะสามีของเธอเนี่ย รู้แล้วก็จะเสียใจยิ่งกว่าอีกเพราะว่าเขาเนี่ยตั้งใจทำแหวนวงนี้มาให้เธอจริงๆในวันแต่งงานเขาเนี่ยสลักสัญลักษณ์พิเศษเนี่ยไว้ตรงขอบด้านในด้วยคือมันอาจจะไม่ได้มีมูลค่าสูงริบลิ่วนะไม่ได้ดูหรูหราเป็นแหวนเรียบๆเป็นแหวนทองคำเรียบๆเนี่ย แต่มันก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีแค่วงเดียวในโลกอยู่ดี
อืม พอจะนึกออกเลยว่า ไม่อยากเห็นสามีแบบออกอาการแบบน้อยใจหรือแบบเสียใจอ่ะ
ใช่ ก็จนแล้วจนรอดนะเธอก็กลับไปตามหามันอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่รอบแรกเนี่ย ไม่เจอไปละ พอกลับมารอบที่สองเนี่ยเธอก็ยิ่งทุกข์หนักเลยว่าโอ้โหมองหาอย่างละเอียดละสองครั้งแล้วมันยังไม่เจอเลยอะ ทั้งที่มันควรจะเจอนะเพราะว่ามันก็น่าจะอยู่แค่ในบริเวณแปลงเท่านั้นเอง จอห์นก็เริ่มจับสังเกตแล้วว่าภรรยาของเขาเนี่ยดูกังวลนะดูมีเรื่องทุกข์ใจจนสุดท้ายก็สอบถามแล้วเพ็กกี้ก็สารภาพกับจอห์นตามตรงนะว่า เธอได้ทำแหวนแต่งงานที่มีค่ามากๆเนี่ยหลุดหายไปตอนที่ไปขุดหัวมัน ตอนแรกเธอก็กลัวเหมือนกันนะว่าจอห์นจะว่าอะไรเธอหรือเปล่าแต่ว่าจอห์นเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรเธอเลยแล้วก็เขาก็บอกเพียงแค่ว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจะหาวงใหม่เนี่ยมาให้คุณเอง ช่วงเวลานั้นเพ็กกี้ก็เลยไปใช้แหวนแต่งงานของคุณแม่เนี่ยเอามาใส่ไว้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นผ่านไปสักระยะหนึ่งเพ็กกี้กับจอห์นเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวพักผ่อนกัน แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนั่นเองที่จอห์นเนี่ยก็ได้มอบแหวนทองวงใหม่เนี่ย ให้กับเธออีกครั้งหนึ่งทดแทนกับแหวนแต่งงานที่หายไปก็ต้องบอกว่าโชคดีมากๆนะที่คุณจอห์นเนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่น่ารักแล้วก็เขาก็รักเพ็กกี้มากๆด้วย แต่อย่างไรก็ตามเพ็กกี้ก็ยังคงคิดถึงแหวนแต่งงานที่หายไปของเธอเสมอนะเพราะว่ามันเป็นตัวแทนความทรงจำที่สวยงามในวันแต่งงานที่ทั้งคู่เนี่ยได้เริ่มต้นชีวิตคู่กันนะแต่ตอนนี้เนี่ยเธอก็รู้สึกว่า ถึงแหวนมันจะสำคัญก็เถอะแต่ว่าการได้อยู่เคียงข้างกับสามี ที่แสนรักเนี่ยมันก็สำคัญกว่าแหละดังนั้น ถึงจะหายไปที่แหวนเนี่ยแต่ว่าถ้ามีเขาอยู่เนี่ยเธอก็ยังทุเลาความเสียดายเสียใจลงไปได้บ้าง จนเวลาเนี่ย ผ่านล่วงเลยไปนะ50ปี
อือหือ
ตอนนี้เนี่ยเพ็กกี้อายุได้80กว่าปีละจริงๆก็แทบจะไม่ได้นึกถึงแหวนแห่งความทรงจำในการแต่งงานของเธอเนี่ยที่เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี 1958 ไปแล้วนะ จนกระทั่งเมื่อไม่กี่ปีก่อนเนี่ย จอห์นสามีของเธอเนี่ยมาด่วนจากไปก็ชราภาพนะก็ไปตามอายุไข เธอก็รู้สึกแล้วว่าแม้จะมันเพียงเล็กน้อยก็ตามแต่อะไรก็ตามที่มันมีความทรงจำร่วมกันระหว่างเธอกับสามีเธอก็อยากจะเอามาเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกให้รู้สึกว่าจอห์นยังอยู่ข้างๆเธอเสมอ ซึ่งไอ้แหวนแต่งงานวงนั้นอ่ะมันก็กลับมาอยู่ในความคิดของเพ็กกี้อีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าวันแต่งงานกันอ่ะภาพของจอห์นที่ยิ้มมีความสุขแล้วก็ยืนเคียงข้างเธอในชุดเจ้าสาวเนี่ยเมื่อราวๆ50 ปีก่อนเนี่ยมันก็หลอมรวมอยู่ในแหวนแต่งงานวงนั้นน่ะที่เขามอบให้เธอ แต่ไอ้เรี่ยวแรงวัย80กว่าปีเนี่ยแล้วก็ความเป็นจริงเรื่องที่ว่าไอ้การเวลามันผ่านไป50ปีเนี่ยโอ้โห สภาพบนเกาะหรือแม้แต่อะไรก็ตามเนี่ยมันคงถูกฝัง ลึกลงไปใต้ดินไปหมดแล้วอะคงหาอะไรไม่เจอแล้วแหละ เธอก็เข้าใจดีนะว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะได้แหวนแต่งงานวงนั้นอะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เธอก็เก็บเรื่องแหวนวงนั้นอะไว้เป็นแค่เรื่องเล่าเพื่อระลึกถึงความใจดีแล้วก็น่ารักของจอห์นสามีของเธอท่านเองว่าเขาก็เป็นคนที่ใจดีมากๆเลยนะไม่โกรธแม้ว่าตอนนั้นเธอจะทำมันหายไปก็ตาม ซึ่งต้องบอกว่าโชคดีมากๆที่คนที่ฟังเรื่องราวเรื่องนี้คนหนึ่งอ่ะคือเจ้าของโรงแรมเล็กๆบนเกาะแห่งนี้แหละที่ชื่อว่าคุณโดนัลด์แม็กฟี่ เขาก็เป็นเพื่อนบ้านของคุณเพ็กกี้เนี่ยแหละ เขาก็ไปได้ยินเรื่องนี้เนี่ยจากคำบอกเล่าจากคุณเพ็กกี้ที่เขาชอบแบบพูดคุยกับเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ฟังแล้วก็แบบรู้สึกมันเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆเลยนะระหว่างคุณตาจรกับคุณยายเพ็กกี้เนี่ยเขาก็คิดว่าเฮ้ยแหวนทองอ่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันดีขึ้นเยอะแล้ว มันน่าจะหาเจอสิ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุณโดนัลด์แม็กฟี่อ่ะเมื่อราวๆประมาณ7ปีก่อนหน้านี้เนี่ยเขาอ่ะไปดูคลิปใน YouTube แล้วก็ไปดูพวกคลิปเกี่ยวกับนักตรวจหาโลหะตามชายหาดอ่ะ ที่จะแบบตระเวนหาพวกของมีค่าตามชายหาดต่างๆเนี่ยเขาก็เกิดความสนใจแล้วก็ มองว่าเขาก็เป็นคนแบบ อยู่บนเกาะอ่ะก็สามารถน่าจะเล่นอะไรพวกนี้ได้เขาก็เลยไปซื้อเครื่องตรวจจับโลหะเนี่ยมาลองเล่นแล้วก็ไปตรวจหาโลหะตามชายหาดที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวประจำเนี่ยเป็นงานอดิเรกมาเสมอเลยมา7ปีละ และพอรู้เรื่องนี้เนี่ยเขาก็คิดว่า ไอ้พวกโลหะต่างๆยังหาเจอเลยแหวนทองคำอ่ะ มันก็ต้องหาเจอแหละ
หน้าตาของอุปกรณ์นี่คือที่เป็นแท่งๆแล้วก็แบบเหมือนข้างล่างก็จะแบบมีอุปกรณ์ติดอยู่แล้วก็แบบไล่ตรวจตามพื้นดินอะไรอย่างนี้ป่ะอารมณ์แบบหากับระเบิดอะไรประมาณนั้นป่ะ
ใช่ประมาณนั้นเลยจริงๆถ้านึกภาพก็อารมณ์เหมือนพวกเครื่องตัดหญ้าเนาะ
อืมอืม
นึกภาพออกใช่ไหมที่แบบสะพายเอวแล้วก็กวาดหาแต่ว่าตรงปลายเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวใบพัดใบตัดหญ้าอะไรก็จะเป็นจานโลหะที่แบบคอยจับสัญญาณโลหะที่อยู่ใต้ดินลงไปแต่ปัญหาก็คือแม็กฟี่เนี่ยเขาไม่รู้ว่าตรงไหนเนี่ยที่เขาจะต้องไปเริ่มตามหาไอ้แหวนทองคำของเพ็กกี้ คือเวลาผ่านไป50ปีอย่างที่บอกเนี่ย มันไม่มีอะไรที่บนเกาะเนี้ยที่มันเหมือนเดิมเลยมันเปลี่ยนแปลงไปหมดละ เขาก็ต้องไปสอบถามคนเก่าแก่บนเกาะเนี่ยคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณเนลแม็กเฟอร์สัน ให้ช่วยชี้เป้าหน่อยว่าจำได้ไหมว่าไอ้แปลงหัวมันที่ คุณเพ็กกี้กับสามีเนี่ยเคยทำเมื่อก่อน50ปีก่อนอ่ะมันอยู่แถวๆไหน ก็ได้ช่วยชี้เป้ากันนะก็ไปเจอมาว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนทุ่งหญ้าริมชายหาด ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยมักจะชอบมาเหมือนปูเสื่อนั่งปิกนิกตอนเย็นกินข้าวดื่มกินแล้วก็ชมวิวพระอาทิตย์ตกกันอะไรแบบนั้น ซึ่งต้องบอกว่าคุณแม็กฟี่เนี่ยพอไปเจอเข้าถึงกับช็อกเลยเพราะตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นเค้าโครงที่บริเวณแปลงมันก็ไม่ใหญ่มากอยู่แล้วมันน่าจะประมาณหนึ่งอ่ะน่าจะหาไม่นานหรอกแต่พอไปเจอของจริงมันไม่มีร่องรอยที่ระบุว่าตรงไหนคือแปลงชัดเจนอีกแล้ว มันมีแต่ทุ่งยาวๆกว้างๆไปเลย ดังนั้นเนี่ยเขามีพื้นที่ที่ต้องตรวจหาโลหะเนี่ยมากถึง 5,000 ตารางเมตรนะหรือราวๆ3ไร่กว่า
อื้อหือไม่น้อยนะ
ใช่ไม่น้อย แล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นด้วยอย่างที่บอกเลยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่นักท่องเที่ยวแล้วก็ ชาวเกาะเนี่ยมักจะมานิยมปูเสื่อกินดื่มกันเนี่ย ดังนั้นมันจะมีพวกเศษโลหะที่ถูกทิ้งเนี่ยไว้เยอะมากโดยเฉพาะพวกหูของกระป๋องน้ำอัดลมแล้วก็กระป๋องเบียร์เนี่ยเจอเยอะมากๆยังไม่นับพวกเกือกม้าแล้วก็พวกขยะโลหะต่างๆเนี่ยเศษโลหะต่างๆเนี่ยที่มันจะคอยหลอกเครื่องจับตรวจจับโลหะของเขาเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอีกเพียบเลย
เรานึกภาพออกเลยอ่ะเดินไปสักพักดังอีกแล้วเครื่องเดินไปสักพักดังอีกแล้ว แล้วก็แบบเจอเศษขยะอะไรก็ไม่รู้โอ้โหน่าเหนื่อยใจมาก
ถูกต้องเลยอย่างนั้นเลยต้อมหนึ่งวันผ่านไป แม็กฟี่คว้าน้ำเหลวแบบเต็มๆเลยทั้งวันเดินหาทั้งวันเหมือนที่ต้อมพูดเลยเดินไปตืดเดินไปตืดแต่พอขุดหา ได้เป็นหูกระป๋องเบียร์อย่างเงี้ยโอ้โห <laughs> เขาก็แทบท้อเหมือนกันนะ แล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ย ได้วันหนึ่งเนี่ยมันก็ได้พื้นที่ไม่ไกลมากหรอกเพราะว่ามันต้องใช้พื้นที่ในการหาค่อนข้างเยอะพอผิดหวังซ้ำๆซากๆอ่ะ มันก็เริ่มน่าจะถอดใจนะแต่เขาก็นึกถึงภาพ สีหน้าใบหน้าของคุณยายเพกกี้อ่ะว่า เธอจะดีใจแค่ไหนอ่ะถ้าแบบได้เจอแหวนที่เธอแบบคิดถึงวงนี้เนี่ย เขาก็เลยก้มหน้าก้มตาตามหามันต่อไปนะยังไงก็ต้องเอาแหวนกลับไปหาคุณยายเพกกี้ให้ได้ วันที่2ก็มาอีรอบเดิมเลย หูกระป๋อง เหรียญโลหะกระดุมเศษโลหะเจออยู่แค่นี้เลย วันที่3เขากลับมาอีกครั้ง แต่ละครั้งที่เครื่องส่งสัญญาณดังเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาอะไม่ได้แบบแค่แบบจับลงไปบนพื้นแล้วจะเจอนะเขาต้องขุดลงไปใต้ดินอะใต้ผืนทรายนั้นอะลงไปจนกว่าจะเจอไอ้วัตถุโลหะนั้น ซึ่งบางทีก็ขุดลึกมั่งขุดน้อยมั่งเนี่ยแต่ยังไงก็ต้องขุด มันก็เลยเต็มไปด้วยความล้านี่คือวันที่3แล้วที่เขาจะต้องหาแล้วก็ขุดและพอขุดเจอแต่พวกขยะมันก็ท้อ ความล้มเหลวเหล่านี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆไปมาตลอด เขาอะขุดไปแล้วกว่า90หลุมนะแล้วก็พบเพียงแต่ความว่างเปล่าเหล่านี้ ภาพของคุณยายเพกกี้ที่ดีใจอยู่อะที่เขาคิดอยู่ตอนแรกเนี่ยมันก็เริ่มเลือนลางลงนะ แต่แล้วในหลุมต่อไปที่เขาขุดปรากฏว่า โลหะรูปวงกลมสีทองที่ด้านในเนี่ยขอบด้านในเนี่ยมีสัญลักษณ์สลักอยู่อะ มันก็ปรากฏออกมา
โอ้โหเจอเหรอ
เจอ แม็กฟี่คิดเลยว่าโอ้โห นี่อ่ะมันคือโอกาสแบบ1 ในแสนเลยมั้งที่เขาจะเจอไอ้แหวนวงเนี้ยแต่เขาก็เจอมันจนได้ คราวนี้เนี่ยมันเหลือเรื่องที่ต้องลุ้นอย่างเดียวแล้วว่าและไอ้แหวนที่เขาเจอเนี่ยมันจะเป็นแหวนแต่งงานที่คุณยายเพ็กกี้ตามหาอยู่หรือเปล่าหรือเป็นแหวนของใครก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
วันนั้นเสียงเคาะประตูที่บ้านของคุณยายเพ็กกี้ก็ดังขึ้นนะคุณยายเพ็กกี้ก็ค่อยๆเดินมารับแขกปริศนาว่าใครมาหาเธอกันพอเธอเปิดประตูออกมาเธอก็เห็นแม็กฟี่เนี่ยยืนรออยู่ละ เธอก็ยังไม่ทันถามอะไรนะว่าแม็กฟี่มีธุระอะไรมาหาเธอหรือเปล่าแม็กฟี่ก็ชิงพูดก่อนเลยว่านี่คุณยายเพ็กกี้ผมมีอะไรมาให้คุณดูนะ และเขาก็ยื่นแหวนมาให้เธอ เธอก็รับมาแบบงงๆนะว่าเอาอะไรมาให้นะ พอเธอเห็นสัญลักษณ์ที่สลักอยู่ขอบด้านในของแหวนน่ะเธอจำได้ทันทีเลยว่ามันคือแหวนแต่งงานของเธอที่จอห์นมอบให้ในวันนั้น น้ำตาแห่งความดีใจมันก็ไหลอาบแก้มเธอลงมานะ เธอบอกว่าเธอไม่อยากจะเชื่อเลยแต่นี่อ่ะคือแหวนวงนั้น ฉันคิดว่าคงไม่ได้เจอกับมันอีกแล้วขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลยคุณแม็กฟี่ ในที่สุดเนี่ยเพ็กกี้กับจอห์นก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะผ่านตัวแหวนที่มันเป็นความทรงจำที่มันอัดแน่นอยู่ในนั้นเนี่ย และก็ต้องบอกว่าที่เราบอกมาตอนแรกนะว่ามันเหมือนเรื่องราวปาฏิหาริย์อื่นๆแต่แตกต่างอยู่ตรงที่ว่าเรื่องนี้เนี่ยปาฏิหาริย์เดียวของเรื่องเลยก็คือคุณเพ็กกี้อ่ะมีเพื่อนบ้านที่แสนดีอย่างคุณแม็กฟี่ที่ยอมลงแรงอ่ะเพื่อทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยได้มีความสุขในช่วงเวลาบั้นปลายชีวิตของเธออีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นเรื่องราวที่แบบเราอ่านแล้วรู้สึกประทับใจมันไม่ได้มีแค่ความบังเอิญแต่มีความตั้งใจของคนคนหนึ่งที่อยากจะทำให้คนอีกคนหนึ่งอ่ะมีความสุขอ่ะ
คุณแม็กฟี่นี่คือเรายังไม่ได้เห็นหน้าเขานะแต่ตอนเนี้ยใน สมองเราจินตนาการหน้าเขาเป็นพระเอกหนัง romantic comedy ฮอลลีวูดอะ
<laughs>
จริงๆเราคิดอย่างนั้นเลยคือเขาหล่ออ่ะเขาหล่อมากสำหรับเราตอนเนี้ยที่เราฟังอยู่ใจเขาหล่อมากจริงๆมันคือการทำโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆเลยหวังแค่รอยยิ้มของหญิงชราคนหนึ่งที่อยู่ข้างบ้านเท่านั้นเองอ่ะ โอ้โหเป็นผู้ชายที่จิตใจงดงามมากนะ
ใช่อย่างที่ต้อมพูดเลย
แล้วโอกาสในการที่จะเจอมันน้อยมากแล้วความพยายามเขาสูงมาก เราไม่กล้าพูดเลยว่าถ้าเป็นเราอ่ะโอ้โหครึ่งวันเราอาจจะเลิกแล้วอ่ะ เจอแต่ฝากระป๋องเบียร์อย่างเงี้ยกลับบ้านเปิดกระป๋องเบียร์จิบดีกว่าจริงๆ
อืม
เออคือแบบไม่น่าเชื่อเลยฟลุกส่งรูปของคุณแม็กฟี่ใช่ไหม
ใช่
ก็เป็นชายน่าจะอายุประมาณ40กว่าๆใช่ไหม
น่าจะประมาณนั้นนะเขาไม่ได้บอกอายุในเรื่องด้วย
โหแต่หน้าตาใจดี
อืม
มีเสน่ห์เลยนะครับ โอ้โหดีจังเป็นเรื่องที่เหมาะกับการมาเล่าส่งท้ายสุดสัปดาห์อย่างนี้มากหลังจากที่ ระหว่างสัปดาห์น่าจะฟังเรื่องราวฆาตกรรมหรืออะไรที่เป็นคดีมาเยอะกับช่องชวนดูดะเนาะก็ถือว่าเปลี่ยนอารมณ์กันนะครับโอ้เรื่องนี้น่ารักจริงๆดีใจอ่ะดีใจกับคุณยายด้วยเชื่อว่าวันนั้นเธอนอนยิ้มอ่ะแล้วภาพวันที่สามีแบบคุกเข่านำแหวนนี้มามอบให้หรืองานแต่งงานมันแบบคงรื้อฟื้นวนกลับเข้ามาในสมองเธอเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อืม อืม
คือเราเข้าใจความสุขของผู้สูงอายุว่ามีไม่กี่เรื่องหรอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องย้อนรำลึกอดีตนี่แหละ
อืม
โอ้โหเป็นของขวัญที่ดีมากๆจริงๆน่าชื่นชมน่าชื่นชมนะครับเอาล่ะและนี่ก็คือเรื่องราวชวนดูดะ Short Cut เรื่องสั้นหลากแนวฟังแล้วชวนลุ้นนะครับผมเปลี่ยนบรรยากาศ ไม่ได้ลุ้นระทึกแต่ลุ้นด้วยความอิ่มเอมใจใครชื่นชอบก็กลับมาติดตามได้ทุกสุดสัปดาห์นะครับผม ทุกช่องทางเลย Facebook YouTube Blockdit Spotify Apple Podcast และ Twitter วันนี้ต้อมกับฟุกก็ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ